วันนี้เรามาอะไรกันครับ
เมื่อยกายแต่ว่าเมื่อยใจครับ
ธรรมยาตราครับ
ย่างแยกใส่ไปใส่พี่เน่น
ย่างจากอันที่ว่าการอำเภอ บ้านฟางเลยพระยืน ไป วัดศรีพิมลครับ
ศรีพิมลบ้านโต้นเนาะ
ครับ
พักผ่อนสันเพนช่วงบ่าย
แม่นครับ
ย่างต่อ
แม่นครับ
กินข้าวแล้วครับย่างเลย
จุดเทียนเกินทองน้อย
ภาพบรรยากาศการเดินธรรมยาตรา 120 ปีชาตกาล เดินรำลึกถึงสมเด็จพระพุฒาจารย์ อาจ อาสภมหาเถระในวันที่ 7 ธันวาคม 2568 จุดเริ่มต้นที่ว่าการอำเภอพระยืน เดินประมาณ 14 กิโล แวะพักผ่อนฉันเพลกันที่วัดบ้านชาติ และก็มุ่งหน้าสู่วัดศรีพิมล บ้านโต้น ชมคลิปบรรยากาศกันได้เลยครับ
นะครับผมลำดับต่อไปนะครับผมขอเจริญพรพระประดิบัวหัวชัย ได้ถวายสักการะพระราชพิธีขอเจริญพร
สักการะ เจ้าสมเด็จพระ จารย์ อาสภมหาเถระ อดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช อดีต ผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยโดยจังกัมมนัง อธิฐามิ อิมัง จังกัมมนัง อธิฐามิ อิมัง จังกัมมนัง อธิฐามิ ข้าพเจ้า ขอสมาทาน การเดินธุดงค์ เพื่อเป็นธรรมยาตรา
เอาพร้อมกันเลยก็ได้ครับเอาพร้อมกันเลยก็ได้ครับเจริญพร แล้วก็หลวงพ่อแล้วก็โยม
เรื่องงบประมาณ ร่วมด้วยช่วยกันในฐานะที่เป็นลูกหลาน ของสมเด็จพระ
<laughs> อหังอันว่าข้า สาธุกรสิยอมา ขอขมาสมเด็จเจ้า
เน่น
หลวงพ่อพระครูสมุทรทองเรื่องคือจันโทดร ได้ นำขบวน คณะสงฆ์ เดินจงกรม เข้ามาถึงวัด บ้านจาดแล้ว สำหรับ การฉันภัตตาหารเพลก็พอมีเวลาอยู่ขณะนี้ก็10:14 นาที พอมีเวลาอยู่ นิมนต์
เน่นที่ถอดเกือบยะเฝ้าอ่อนยะเฝ้าไปล่างตีนนะขอไทย
ทำภารกิจส่วนตัวก่อน
ทายตีนมาครับ
ป้าตีนยังไงเนี่ย
ครับทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็
เดี๋ยวนางกัน
มันสมดุลไหม
เห็นเบิดแหละทั้งตีนทั้งคน
หน้ากับตีนอันเดียวกันเลยครับ
บ่ไหวปานใดวะคันตอนบ่ายนี่บ่ไหว ตอนบ่ายนี่โอ้ย ยากลำบาก
อ๋ออาจารย์ว่าตอนบ่ายสิใครขึ้นรถก็ขึ้นไปย่างก็ย่าง
บ้านโต้นนะครับได้ ดำริ
ยัง
ขึ้นว่า
ไปสิย่างย่างน้ำโจก
ปีนี้
แค่ทำนี้อย่าค่อยเลย
ชาตการของสมเด็จพุฒาจารย์122 ปีนะครับ คณะญาติโยมสาธุชนต่างๆนะครับ มีประธานจัดงานก็คือคุณเจริญแซ่เต็งนะครับพ่อ
อ๋อ เมื่อยบ่เน่น เมื่อยบ่ เมื่อยบ่
บ่ครับ
บ่เมื่อยปานใดบ่ ยังได้ สองมือก็ได้ครับ
ว่าเดี๋ยวนี่เลยจะทำดี ทำคอนเทนต์ดี ทำคอนเทนต์ดีอยู่ เอากาแฟเกี่ยวนะ นี่เด็กๆมารอทำโรงทาน ระหว่างทาง
ตั้งอกตั้งใจเลยนะครับตั้งอกตั้งใจตั้งอกตั้งใจเลยนะครับตั้งอกตั้งใจ
เอากาแฟเกี่ยวนะ นี่เด็กๆมารอทำโรงทาน ระหว่างทาง
เอาแถวนะครับระเบียบ
แข้งปั้น
ญาติธรรมก็ออกไปข้างๆเมรุนะครับญาติธรรมออกไปนั่งข้างๆเมรุก็ได้นะครับข้างเมรุก็ได้ นะ
เจ็ดเจ็ด เจ็ด
ขณะนี้ขบวนธรรมยาตรานะคะก็ได้ มุ่งหน้าสู่วัดศรีพิมล เรียบร้อยแล้วนะคะเรียนเชิญพี่น้องที่จะร่วมทำพิธีสงฆ์ ในขั้นตอนสุดท้ายและมอบทุนให้กับผู้ร่วมขบวนนะคะ เรียนเชิญพี่น้องที่ ประรำพิธีนะคะเพื่อร่วมและ เข้าพิธีสงฆ์ ค่ะ เป็น สิ่งที่เราทำตามรอย พระสมุทรทองน้ำนะคะแล้วก็ พระครู พิกุล
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
สัพพบารมีบุญมี 5สมณเณรบารมีเฉลียง 6สมณเณรจักรีบุญช่วย 7สมณเณรสิทธิชัยโพธิกมล 8สมณเณรกรกันแจ้งโพสี 9สมณเณรวิทวัฒน์สัมภอาสา 10สมณเณรปานเพ็ญอาแสง ในชุดที่สอง ขอนิมนต์สามเณร ท่านผู้ที่จะมอบทุนการศึกษา
บัดนี้ ถึงวัดศรีพิมลบ้านโต้น เป็นระยะทางที่พอสมควร ก็อาตมาภาพ ในนามของคณะผู้จัด ก็ต้องขออนุโมทนา บุญกับญาติโยมทุกท่าน ที่ได้ร่วม